ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube ของผมวันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสมาร์ทโฟนรุ่นที่กำลังเป็นกระแส และสร้างความตื่นเต้นให้กับคนรักโนเกียทั่วโลกอย่าง Nokia N73 5G รุ่นนี้เป็นการนำตำนานมือถือในยุค 2000 กลับมาปัดฝุ่นใหม่พร้อมอัปเกรดสเปคให้ทันสมัยรองรับเทคโนโลยี 5G และดีไซน์ที่ผสมผสานความคลาสสิกกับความโมเดิร์นได้อย่างลงตัว เมื่อแรกเห็นสิ่งที่ดึงดูดสายตาที่สุดคือดีไซน์ตัวเครื่องที่ยังคงกลิ่นอายความคลาสสิกของ Nokia N73 ดั้งเดิมแต่ถูกปรับให้เพรียวบางขึ้นวัสดุตัวเครื่องทำจากอลูมิเนียมอลลอยคุณภาพสูง จับถนัดมือและให้ความรู้สึกพรีเมียม หน้าจอ AMOLED ขนาด 6.7 นิ้วความละเอียด 2K บวกอัตรา refresh 120 Hz สีสันสดใสคมชัดและรองรับ HDR10 บวกทำให้การดูหนังหรือเล่นเกมเต็มอิ่มกว่าที่เคย ในส่วนของประสิทธิภาพ Nokia N73 5G มาพร้อมชิป Snapdragon 8 Gen 2 ที่ขึ้นชื่อเรื่องความแรงและประหยัดพลังงาน จับคู่กับแรมขนาด 12 GB และความจุภายใน 256 GB หรือ 512 GB ทำให้การใช้งานลื่นไหลไม่ว่าจะเปิดหลายแอปพร้อมกันหรือเล่นเกมกราฟิกหนักๆ ก็ไม่มีอาการกระตุกให้กวนใจ จุดเด่นที่สุดที่หลายคนรอคอยคือกล้อง เพราะ Nokia N73 5G มาพร้อมกล้องหลัง 4 ตัวโดยกล้องหลักใช้เซ็นเซอร์ 200MP ที่ให้รายละเอียดชัดเจนแม้ซูมไกล กล้อง ultra wide 50MP ถ่ายมุมกว้างสวยงาม กล้อง telephoto 12MP ซูม optical 5x และกล้อง macro 5MP สำหรับถ่ายระยะใกล้ส่วนกล้องหน้า 60MP ก็สวยคมทุกช็อตแถมยังมี AI ช่วยปรับแสงและโทนสีให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม ระบบกล้องยังมีโหมดถ่ายภาพกลางคืนที่ยอดเยี่ยม ใช้เทคโนโลยี Pixel Binning และ OIS ทำให้ภาพคมชัดแม้ในสภาพแสงน้อย และยังรองรับการถ่ายวิดีโอ 8K พร้อมระบบกันสั่นขั้นเทพที่เหมาะกับการถ่ายคอนเทนต์ลงโซเชียล ด้านแบตเตอรี่ Nokia N73 5G ให้ความจุ 5,500 มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับชาร์จไว 120W ที่สามารถชาร์จจาก 0 ถึง 100%ได้ในประมาณ 20 นาที และยังรองรับการชาร์จไร้สาย 50W รวมถึงการชาร์จย้อนกลับให้กับอุปกรณ์อื่น นี่ถือเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งที่ทำให้ใช้งานได้ตลอดทั้งวันแบบไม่ต้องกังวล ซอฟต์แวร์ก็ไม่ธรรมดาเพราะใช้ระบบ Android 14 เวอร์ชันใกล้เคียงสต็อกมาพร้อมการอัปเดตความปลอดภัยต่อเนื่อง และโนเกียยังการันตีการอัปเดตเวอร์ชันใหญ่ 4 ปีทำให้มั่นใจได้ว่าซื้อครั้งเดียวใช้งานยาวๆ ในเรื่องเสียง Nokia N73 5G มาพร้อมลำโพงสเตอริโอคู่ปรับจูนโดยแบรนด์ดังเสียงดังชัดมีมิติรองรับ Dolby Atmos ฟังเพลงดูหนังหรือเล่นเกมได้อรรถรสมากขึ้น เมื่อรวมทุกจุดเด่นไม่ว่าจะเป็นดีไซน์สุดคลาสสิกที่ถูกยกระดับให้ทันสมัย กล้องระดับเรือธงแบตเตอรี่ทนทานและสเปคระดับท็อป Nokia N73 5G จึงเป็นมือถือที่ผสมผสานความทรงจำในอดีตกับเทคโนโลยีล้ำสมัยได้อย่างสมบูรณ์ เหมาะทั้งคนที่รักแบรนด์โนเกียและคนที่มองหาสมาร์ทโฟนที่ครบเครื่องในทุกด้าน สำหรับราคาวางจำหน่าย Nokia N73 5G เริ่มต้นที่ประมาณ 22,900 บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ใครที่กำลังมองหามือถือดีไซน์ไม่เหมือนใคร กล้องเทพแบตอึดและแรงพอสำหรับทุกงาน Nokia N73 5G คือคำตอบที่ไม่ควรพลาด